สวัสดีตอนเช้าอยู่หมู่บ้านชิวาคาวาโกะ หิมะตกตั้งแต่บ่ายสามเมื่อวานจนเช้านี้ก็ยังไม่หยุด หิมะขาวโพลนไปหมดเลย อืม
ต้องพูดดังๆนะพูดเบาๆ
เพื่อนร่วมทริป
กล้องมันไม่ได้ยิน ไปเขาหน่อย
ไลฟ์สดกันใหญ่
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ชิวาคาวาโกะ
นี่เพื่อนร่วมทริป
สวัสดีครับ
ตอนนี้ตีอยู่ที่ไหน
ไลฟ์กันไปไลฟ์กันมา
บ้านชาวนา
บ้านชาวนา
หมู่บ้านชาวนา
ไหนไหนนั่นเป็นหลังๆโน่นอย่างนั้น
นี่สองคน สวยมากหิมะ
เออต้องพวกหนาว
เที่ยวกันเที่ยวกันนี่สะพานสะพาน
มีเยอะ อืม
กลัวมือถือดับ ถ้าดับในไลฟ์สดยังอยู่เนี่ย
มีอันดับ ไม่ไม่ดับนะมันคืออุณหภูมิมันไม่ได้แบบติดลบเยอะไง
อืม
แต่ว่าหิมะมันตกแล้วก็เรารู้สึกเย็นไง
อืม
อุณหภูมิมันไม่ได้แบบลบสิบห้าสิบหกนะ
มีเพื่อนอีกหนึ่งคนที่เจอกันที่บ้าน
นี่ก็เป็น เอ่อเพื่อนใหม่นะครับที่ได้เจอกันก็
บ้านบ้านนี้นอนได้แปดคน
นอนด้วยกัน
เรามาหกแล้วก็อีกสอง
มือไหนหน่อย ที่เห็นต้นไม้ยัง ถุงมือตกก็รู้แหละหยิบมาให้ โอ้สวย เอาวิวนี้ด้วยหนึ่งสองสาม เอาแบบนี้เลย
หนาวมาก
อ่ะถือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจมูกแดงหมดแล้ว
หนาวมาก <laughs> สวัสดี
หนาว
ตรงนี้
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีสวัสดี
ฮัลโหล
สวัสดี หนาวไหม
หนาวมาก
สุดค่อย
<laughs> หนาวไหม หนาวมากเช้ามากินข้าวเสร็จแล้วก็เลยเดินออกมาดูถ่ายรูป หนาวไหม อืม เพื่อนร่วมทริป สวัสดี อากาศดีมาก เหมาะมากอารมณ์ใสๆถ่ายถ่ายรูป <laughs> สุภาพรตื่นแต่เช้าเลยเหรอ อ้อม <laughs> นะเดิน อันนี้มันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำในหมู่บ้านชาวนา อันนี้เป็นสะพานข้ามหมู่บ้านชาวนา
ดีมากที่ได้เห็นวิวขนาดนี้นะ
เป็นทริปวิวดีคุ้มคุ้มที่ได้มา
ใช่คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่คิดว่าจะได้
ที่พักที่นี่ เก้าพันหกร้อย เยนเอง ตกเกือบ
ใช่
สามพันบาทก็ไม่แพงเท่าไหร่
ตอนแรกที่ดูมามันมีแบบเอ้ยมันดังอะไรอย่างนี้
มีอาหารเช้าอาหารเย็น
แล้วไปของ
ก็เป็นแบบวิถีชีวิตชาวบ้าน
อากาศ
แบบนี้
อะไรอะไรก็
<laughs> มีอะไร present ไหม
ไม่มีคือ
<laughs> หนาวมาก
สุดยอดไง
เออ ยอดบรรยากาศ
ที่ present ก็คือว่าสุดยอดนั่นเอง เพราะว่าคือมันไม่ได้มีโอกาสมาแบบนี้ทุกวันไง
ยอด อืมอืม
คือแบบตกทุกวันแบบนี้ตกเยอะแบบนี้
ใช่
ให้จุดชมวิวกันนะครับ
ครับ
อยู่บนเขา
ก็คือมองลงมาเห็นเมืองใช่ไหม
เวลาเราทันไหมรถอะ
แต่มันน่าจะไกลป่ะ
เวลาทันไหม
เวลาควรจะไม่ทัน
ทันครับ ไอ้สี
เก้าโมงหกนะ
แต่เมื่อวานมีแล้วไง
จะบ่าย
อืม
ยกเว้นว่าเราของไปวางไว้ station เลย
สวัสดี สวัสดีทุกคน
ก็มีเวลาอยู่
สวัสดีตอนเช้า ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านโปรดทราบ ขณะนี้หิมะตกหนักมาก <laughs>
皆様、こちらは関西電力です。ただいま
เขาโฆษณา
上流の鳩ヶ谷ダムからの放流によって、まもなく川の水が増えますから、川に入らないでください。川に入っている人は危険です。直ちに川から上がってください。
จากลำโพง พูดอะไรไม่รู้ หนาวมาก หนาวมาก <laughs> แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ สวัสดีครับ